โอเค ต่อนะครับ ผมกดโอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กลับสู่หน้าหลัก ลองดูนะครับ เห็นไหม เอาละโอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะ ผมเพิ่งโอนเงินเสร็จนะครับ แล้วก็เข้ามาดูเรื่องสินค้าตรงนี้ก็ได้ฮะ นี่ โอเค เห็นไหม สามห้าสามหนึ่ง คุณรัตวรรณศรีพนกุลนะครับ เห็นไหม รหัสออเดอร์มาแล้วนะครับ โอเค กลับไปหน้าหลัก เดี๋ยวสักครู่ระบบจะเปลี่ยนเป็น BO ให้ครับ เราสักครู่นะนะครับ แต่ออเดอร์มาแล้วไงนะ ออเดอร์มาแล้วนะครับ เห็นไหม เรียบร้อยมีออเดอร์นะ ไม่มี เห็นไหม สามห้าสามหนึ่ง กดดูได้ฮะ เข้าไปดูออเดอร์ได้ ซื้ออะไรบ้าง เห็นไหม เออ เห็นไหม ส่งตามนี้ สามห้าสามหนึ่ง ทุกอย่างชัดเจนโปร่งใสง่ายมาก ดีมากนะครับ งั้นลองกลับไปดูย้อนดูนะหลัก คือผมจะได้ท่านเช็คดูว่าเป็น BO หรือเปล่านะครับ เฮ้ย ทำไมไม่เป็น <laughs> แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวสักครู่น่าจะขึ้นละ BO เนาะ คือเดี๋ยวต้องรอดูว่าตรงนี้สักครู่จะเปลี่ยนเป็น BO ให้นะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็น BO ปุ๊บ ท่านก็จะมีลิงก์ของท่านแล้วล่ะนะครับ เห็นไหม ตอนนี้คือไม่มีข้อมูล แต่ท่านจะเช็คผู้แนะนำของท่าน ติดต่อ partner ฮะ partner ใครอ่ะ โอม aoungart นะครับตอนนั้นหลัก เดี๋ยวถ้าระบบอัปเกรดเป็น BO ปุ๊บนะครับ ท่านจะมีลิงก์สมัครของท่านแล้วนะครับ โอเค เห็นไหมตอนนี้ยังไม่มีลิงก์อะไรนะครับ ลิงก์จะอยู่แถวเนี้ยนะครับ ลิงก์สมัคร โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวรอสักครู่ครับนะครับ